สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสะแมบนะครับอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราก็จะเข้าไป ทำบุญไหว้พระนะครับที่ ด้านในนะครับของพระอาจารย์แจ้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยครับผม เราก็เข้ามาภายในบริเวณวัดแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ด้านในครับคนก็ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ด้านซ้ายมือเราก็เป็นโรงเรียนนะครับ